สวัสดีครับ วันนี้ก็ เอาพระมาให้ทุกคนได้ดูกันอีก แต่วันนี้ค่อนข้างที่จะหลายองค์นะ เพราะว่า วันนี้ผมจะมาพูดถึงลักษณะผิวพรรณวรรณะของพระ ที่ ค่อนข้างที่จะมีหลากหลาย เอาเนื้อพระมาให้ดูก็ มันก็ไม่มีอะไรมากแล้วล่ะ ก็ หลายๆคนเขาก็ทำกันอยู่ วันนี้ก็เลยจะมาพูดถึง ลักษณะ ผิวพรรณวรรณะของพระ ซึ่ง สามารถที่จะ เป็นจุดสังเกตให้เรา พิจารณาแบ่งแยก พระแท้พระเก๊ได้ด้วย ก็เลยวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องนี้ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือ พระบางขุนพรหมนะฮะ บางขุนพรหม คือสาเหตุของการที่มี วรรณะค่อนข้างที่จะหลากหลายเนี่ย มันก็มาจาก กระบวนการการผลิตเขาตั้งแต่เขาผลิตกัน ซึ่งพระปัจจุบันที่ทำกันนะพระยุคหลังเนี่ยก็มีลักษณะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน อย่างบางองค์ที่แก่น้ำมันเหมือนอย่างองค์นี้เนี่ย แก่น้ำมันก็จะออกสี คล้ำๆหน่อย คล้ำๆน้ำตาลเข้มอย่างเงี้ย ถ้าแก่น้ำมันมากๆ ส่วนองค์ไหนที่ อ่อนลงมาหน่อยอย่างเงี้ย ก็จะออกมาสีเหลืองๆ จนมาถึงขาวๆอย่างเงี้ย อย่างองค์นี้เนี่ยเป็นพระที่แก่น้ำมัน องค์นี้ก็พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมเหมือนกัน แต่องค์นี้เนี่ยไม่ได้แก่น้ำมัน นอกจากไม่แก่น้ำมันแล้วผม ส่วนตัวแล้วผมว่าพระน่าจะถูกล้างมาด้วยนะองค์นี้ อีกสาเหตุหนึ่งเนี่ยมันก็มาจาก วันเวลาที่พระได้ผ่านวันเวลามาอย่างเงี้ย บางองค์ ถูกใช้บางองค์ถูกสัมผัส ถูกเหงื่อมากเหงื่อน้อยมันก็มีความเข้มต่างกันอย่างเงี้ย มันก็เลย เป็นสาเหตุ ให้ผิวพรรณวรรณะพระแท้นี่ค่อนข้างที่จะมีหลากหลาย มันก็คล้ายๆกับรถยนต์นะเวลาที่เขา ทำเสร็จ รถเป็นรถคันเดียวกันสีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย แต่บางคันถูกจอดไว้ในแดดบางคันถูกจอดไว้ในร่มวันเวลาผ่านไปมันก็ทำให้ สีสัน โทนสีมีเข้มมีอ่อน เหมือนกันฮะ หลักการเดียวกัน พระเองก็เหมือนกัน พระที่ผ่านวันเวลาจะเป็นลักษณะนั้น แล้วถามว่าถ้ารู้อย่างนี้แล้วเนี่ย จะช่วยแยกเก๊แท้ได้ยังไง คือง่ายๆเลยนะ มันเป็นหลัก ธรรมชาติหลักวิทยาศาสตร์ง่ายๆนะ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะ ไม่จำเป็นต้อง หยิบกล้องขึ้นมาส่องพิจารณาเลยถ้า คุณเข้าใจนะ ถ้าสมมติว่าเป็นพระแท้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเป็นพระที่ ล็อตเดียวกันชุดเดียวกันเนี่ย เป็นพระที่ถูกตำขึ้นมาจากครกเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ส่วนผสมทุกอย่างเหมือนกันนะแน่นอนว่าผิวพรรณวรรณะพระเนี่ย ต้องเหมือนกันแน่ แต่ถ้าเป็นพระแท้เนี่ยด้วยระยะเวลาผ่านมา100 กว่าปีเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะ เป็นไปไม่ได้เลยที่พระ ที่มีลักษณะผิวพรรณวรรณะที่เหมือนกันเนี่ย จะมาอยู่กับคนคนเดียวกัน คือยังไงพระก็ต้องแตกกระจัดกระจายไปอยู่คนละทิศคนละทางแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีทางที่ใครจะ มี พระที่ผิวพรรณวรรณะเหมือนกัน อยู่หลายๆองค์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่า คุณไปเจอ ไปเห็น ที่ไหนที่ ขายพระ หรือว่า มีพระหลายๆองค์เนี่ย แล้วก็ โทนสีวรรณะของพระเนี่ยเป็นโทนเดียวกันหมดเลยเนี่ย คือมันก็ชัดเจนอยู่แล้วฮะ คือไม่ต้องบอกมันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า ไม่ใช่พระแท้แน่ ถึงต่อให้ดูแล้วจะดูดีขนาดไหน มีความเก่ามาก ยุบย่นอะไรได้หมดเนี่ยแต่ถ้าพระ วรรณะเดียวกันหมดเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าเป็นพระล็อตเดียวกัน และอยู่กับคนคนเดียวกันนี่มันเป็นไปไม่ได้อยู่ละ คือถ้าคุณเจออย่างนั้นนะคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง หยิบพระขึ้นมาส่องพิจารณาอะไรเลยมันเป็นหลักการง่ายๆซึ่งปฏิเสธไม่ได้ด้วย คือถ้าคุณจะหยิบขึ้นมาส่องก็ ให้จำไว้เลยว่านั่นคือ พระไม่แท้แล้วก็จำเนื้อจำอะไรไว้ให้แม่นเพราะว่า คนทำพระเก๊เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งที่พระเขาขายไม่ออกเนี่ย เขาก็จะเปลี่ยนสูตรนั่นแหละ จากที่ผสมอย่างหนึ่งลงไป ก็อาจจะเปลี่ยนไปผสมอย่างอื่นทำให้ผิวพรรณวรรณะพระต่างออกไปอีก เพราะฉะนั้นเวลาคุณเจอแล้วคุณไปส่องนี่คุณก็พยายามจำเนื้อไว้ให้ดีแล้วก็ให้รู้ว่า พระไม่แท้มันก็เหมือนกับเสื้อผ้า เหมือนกับเสื้อผ้าที่ ต่างสีสันแต่ว่าเนื้อเดียวกันเนี้ย เหมือนกันฮะเพราะฉะนั้นการรู้ ว่าผิวพรรณวรรณะของพระเนี่ยมีความแตกต่างกันเนี่ย มันก็ช่วยแยกเก๊แท้ได้ตรงนี้นะ ผมพูดอย่างนี้น่าจะมีคนเดือดร้อนนะ แต่ก็อย่างว่าวงการพระมันมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็คือคน เก๊พระแล้วก็พยายามจะขายพระเก๊ อีกฝั่งหนึ่งก็คือ คนที่พยายามจะศึกษาแล้วก็จะหาพระแท้ ผมมาพูดอย่างนี้คนได้ประโยชน์มีคนเสียประโยชน์มันก็มี แต่ก็อย่างว่ามันก็ต้อง พูดถ้าไม่พูดมันก็ไม่เกิดประโยชน์นะ เพราะฉะนั้นถ้าผมจะเลือกฝั่งผมก็น่าจะอยู่ฝั่ง ของคนที่ศึกษาพระแท้ที่หาพระแท้แล้วกัน เดี๋ยวมาดูเนื้อกันสักหน่อย เอามาให้ดูแล้วไม่ได้ดูเนื้อมันก็ยังไงอยู่นะ พระถูกล้างมา วงการพระนี่มันมีอะไรลึกลับซับซ้อนอีกเยอะนะ คือถ้า คนเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเนี่ย ผมพูดตรงๆนะ หันไปทางไหนก็โดนนะ ตัวเองก็โดนมาหมดแล้ว กว่าจะมีอะไรมาพูดขนาดนี้ก็โดนมาหมดแล้ว เห็นไหมคราบเขียวๆเนี่ย คราบเขียวๆนี่เกิดจากตะไคร่น้ำนะ ถ้าพระไม่ได้อยู่ในกรุแล้วถูกน้ำท่วมก็น่าจะเป็น พระถูกแช่อยู่ในน้ำมนต์นะ อีกอย่างก็ ถ้าพระจะมี ลักษณะเขียวๆคราบตะไคร่น้ำอย่างนี้ก็น่าจะมาจาก การที่พระถูกแขวนกรอบแล้วก็เอาไปใช้ แล้วก็ใส่อาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย น้ำที่เข้าไปเกาะในองค์พระก็เกิดเป็นตะไคร่น้ำขึ้นมานั่นอีกสาเหตุหนึ่ง แต่ว่าพระองค์นี้ไม่มีร่องรอยการ ถูกแขวนกรอบแล้วก็เอาไปใช้นะ แต่มีคราบตะไคร่น้ำก็ น่าจะมาจากอยู่สองสาเหตุ ถ้าไม่เป็นเพราะอยู่ในกรุแล้วถูกน้ำท่วมก็น่าจะถูก แช่น้ำมนต์มา องค์นี้อยู่ในกรุนะเป็นพระผ่านกรุมา แต่ก็ ไม่น่าจะได้อยู่ในกรุนาน องค์นี้ก็ถูกลงรัก ถูกลงรักแล้วก็ ไม่น่าจะได้ถูกล้างอ่ะ น่าจะโดนนั่งงัดนั่งแงะออก ลักษณะเนื้อเลยเป็นอย่างนี้ ถ้าล้างไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะถูกงัดถูกแงะ ที่จริงก็เป็นพระที่เคยทำคลิปลงไปหมดแล้วล่ะ ก็เลยไม่ได้ เน้นอะไรมากที่จะให้ดูเนื้อ ก็ให้คุณรู้ไว้เลยแล้วกันว่าถ้าไปเจอ ที่ไหนที่มี พระขายแล้วมี พระหลายๆองค์เนี่ย มีพระหลายๆองค์และ สีสันวรรณะพระเนี่ยเป็นโซนเดียวกันหมดเลยเนี่ย คือ ก็ ให้รู้ไว้เลยฮะ ว่าเป็นพระชุดเดียวกันพระล็อตเดียวกัน ซึ่งถ้าเป็นพระแท้เนี่ย ไม่น่าจะ ได้มาอยู่กับคนคนเดียวกัน เป็นหลักการง่ายๆก็ หลักการง่ายๆในการ พิจารณาแยกแยะซึ่งไม่จำเป็นต้องหยิบพระขึ้นมาส่องด้วยซ้ำ เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันฮะ สวัสดีครับ